เริ่มผสมในส่วนของไข่แดงก่อนนะคะ เราเริ่มจากน้ำมัน canola oil หลังจากนั้นในส่วนของนมสดเทลงไป คนให้เข้ากัน หลังจากนมกับน้ำมันเริ่มเข้ากันดีแล้ว ใส่ส่วนของไข่แดงลงไป ทีละฟอง ค่ะ จากนั้นใส่กลิ่นกล้วย จริงๆกลิ่นกล้วยนี่ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลในส่วนที่หนึ่ง สังเกตเห็นไหมคะว่าไข่แดงจะเนียนมาก ไม่มีเม็ดเม็ดปนลงไปอยู่ในส่วนผสมเลย หลังจากนั้นเราใส่กล้วยหอมที่บดละเอียดแล้วนะคะ ใส่ลงไป หลังจากใส่กล้วยแล้วผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่แป้ง ในแป้งนี้จะมีเกลือกับผงฟูร่อนรวมกันไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป ผสมอย่างเร็วเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าส่วนของแห้ง ในส่วนที่หนึ่งนะคะผสมจนกระทั่งแป้งหมดเม็ด ไม่เป็นเม็ดๆอีกเลยนะคะพักเรามาเริ่มกันในส่วนของไข่ขาวหรือที่เรียกว่าเมอแรงนะคะ ใส่ไข่ลงไป เปิดความเร็วปานกลางก่อนที่จะใส่ cream of tartar ลงไปเศษ1/4ช้อนชา หลังจากไข่ขาวขึ้นฟูดีและขึ้นเป็นฟองเล็กๆละเอียดละเอียดแล้วเราเริ่มทยอยใส่น้ำตาลทีละน้อย สังเกตดูนะคะ เนื้อจะ เริ่มละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นแต่ยังใช้ไม่ได้ นะคะ เพราะว่าตั้งยอดยังอ่อนเกินไปแต่ให้ดูว่าเนื้อเป็นแบบนี้ เช็คอีกครั้งหนึ่ง ดูนะคะ ส่วนผสม จะเนียนเป็นมันเงา ยอดที่ได้จะงุ้มเป็นปากนกเหยี่ยว แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะดูนะคะในหม้อเห็นไหมคะ ค่ะ นะคะแล้วก็เปิดความเร็วต่ำ ตัดฟองอากาศ เมอแรงที่ได้จะขึ้นมัน เป็นเงา แบบนี้ นะคะถือว่าดีมาก เรามาเริ่มผสมทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันนะคะ แบ่งเมอแรงออกเป็น3ส่วน ก่อนที่จะแบ่งตะล่อมนิดหนึ่งนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันดี ค่อยๆโฟลงไปนะคะ อย่าทำแรงๆเป็นไปได้ พยายาม โฟอินไปในทิศทางเดียวกัน อย่าคนไปแล้วคนกลับแล้วคนไป มันจะทำให้ไข่ขาว ยุบได้ นะคะ ผสมจนส่วนผสมเข้ากันได้ดีนะคะ ดูนะคะสภาพเนื้อเค้กยังข้นดีอยู่ หลังจากที่ผสมด้วยตะกร้อมือ จนส่วนผสมเนียนแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเข้ากันได้ดีนะคะ ให้ใช้พายอย่างช่วยในการตะล่อมอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ มันยังมีส่วนที่ยังไม่เข้ากันอยู่ ขุดขึ้นมาค่ะ จากข้างก้น ขุดมันขึ้นมา แล้วก็ผสม พยายามขุดมันขึ้นมาค่ะ เบาๆนะคะ เบาแต่เร็วค่ะ หลังจากที่ผสมจนส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้ว เราจะเทใส่พิมพ์ปล่องนะคะ สาเหตุที่เราใช้พิมพ์ปล่องเนี่ย เพื่อที่ว่าเค้กตัวนี้เนี่ยต้องการการระบายอากาศในตัวเค้กได้ดี เพราะฉะนั้นปล่องเนี่ยจะช่วยในการระบายอากาศ แล้วก็จะมีที่ให้เค้กมันไต่ขึ้นมาได้ ค่อยๆเทลงไปเป็นสายอย่าขาดตอนค่ะ แล้วก็ใช้อาวุธลับของพวกเรา วนค่ะ ตัดฟองอากาศ เค้กตัวนี้ไม่ได้เนื้อเนียนเหมือน Japanese Cheesecake อะไรพวกนั้นนะคะ เพราะว่าเรามีส่วนผสมของกล้วยที่เป็นกรดที่จะทำให้ตัวเค้กเกิดฟองอากาศขึ้นบ้าง กระแทกเบาๆ2ที หลังจากนั้นเอาเข้าอบ เป็นเวลา 40-50 นาที แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะคะ
อันนี้คือนาทีที่ 10 นะคะ